ดีค่ะ สวัสดีวันที่ 15 กันยายน 68 นะคะ พยากรณ์อากาศข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาสำหรับวันนี้นะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลาง ภาคใต้ตอนบน และภาคตะวันออก เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนล่าง ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและอ่าวไทยตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ ขอให้ประชาชนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่สะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางผ่านน้ำไหลและพื้นที่ลุ่ม เรามาดูปริมาณฝนกันหน่อยค่ะ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ ภาคอีสานฝนตกหนักบางแห่ง 60% ของพื้นที่ ภาคกลางนะคะ ฝนตกหนักบางแห่งมีฝนถึง 70% ของพื้นที่ค่ะ ภาคตะวันออกฝนตกหนักบางแห่ง 70% ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝน 70% ของพื้นที่ตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนตกหนักถึงตกหนักมาก 70% ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตกหนักบางแห่ง 70% ของพื้นที่ ทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตร ทะเลอ่าวไทยคลื่นสูง 1 เมตรค่ะ